อี พี นี้พาทุกคนมาเที่ยวแบบ Unseen ที่เมืองหงเหอมณฑลยูนนานค่ะ ใครชอบท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ และอยากสัมผัสชีวิตแบบชาวพื้นเมือง พลาดไม่ได้เลยกับเมืองนี้ เพียงแค่นั่งรถมาจากคุนหมิงประมาณ สอง ชั่วโมงกว่านะคะ เราก็จะได้เจอวิวอลังการ ภูเขาเขียวๆแบบนี้แล้วค่ะ
และนี่นะคะก็คือนาขั้นบันไดของหงเหอยูนนานค่ะ เป็นไงคะ วิวสวยอลังการไหม
วิว Unseen ที่บอกเนี่ยนะคะ ก็คือนาขั้นบันไดนี่เองค่ะ ช่วงเช้าๆของที่นี่นะคะ หมอกจะลงจัดมากเลย บรรยากาศเหมือนเราอยู่ในเมืองทะเลหมอกเลยค่ะ และในนี้นะคะ เขาก็ทำเป็นนาขั้นบันไดค่ะ ช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงฤดูเพาะปลูกนะคะ เราก็เลยเห็นนาขั้นบันไดที่เต็มไปด้วยสีเขียวๆของต้นข้าวเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวตอนช่วงเดือนเก้านะคะ ที่นี่เนี่ยจะเป็นช่วง high season เลยนะ เพราะว่าเขาจะเก็บเกี่ยวตัวข้าวเนี่ยต้นข้าวหมดแล้ว ดังนั้นแปลงข้าวของเขาค่ะจะโล่งๆเลย แล้วก็จะมีน้ำนะคะ น้ำก็จะแบบมีหลายสีอะยิ่งแบบแดดส่องออกมาถ่ายรูปสวยมากๆค่ะ
สองข้างทางระหว่างที่เราเดินทางนะคะ ก็จะได้เจอวิวภูเขาสวยๆเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ
离开村庄，我们将怀念你的微笑。
ค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็กำลังอยู่ในหมู่บ้านอาเจอเคอค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของชนเผ่าฮาหนี ชาวพื้นเมืองของที่นี่ค่ะ ในหมู่บ้านเขานะคะ ก็จะปลูกข้าวโพดเต็มไปหมดเลย แล้วก็ยังรักษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเผ่าฮาหนีแบบแท้ๆไว้ด้วยค่ะ
不要离别的这样匆忙，要记住
เดินมาแป๊บๆก็เจอชาวเผ่าอีกแล้วค่ะ
还有那热爱你的
และน้ำที่เขาใช้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นแหล่งน้ำที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าฮาหนีเลย น้ำตรงนี้นะคะ ก็เป็นน้ำธรรมชาติที่มาจากบนภูเขาค่ะ ซึ่งชาวบ้านเขาเนี่ยก็ทั้งใช้ทั้งดื่มเลยนะคะ
回想到
托那玛布拉呀嘞，是玛拉切托那玛布拉呀嘞，阿姨们诺托那玛布拉呀。
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หงเหอเฉียยวนค่ะ หรือว่าเป็นมหาวิทยาลัยของที่นี่นะคะ และมหาลัยที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างมีความพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเขามีรับนักศึกษาที่มาจากชนกลุ่มน้อยด้วยนะคะ ชาวเผ่าเยอะมากๆที่มาเรียนอยู่ที่นี่ เดี๋ยวข้างในเขาจะมีเซอร์ไพรส์เราด้วยค่ะ ตามไปชมกันเลย
และนี่นะคะก็คือภูมิปัญญาของชาวเผ่าฮาหนีค่ะ คือการยืนพายเรือบนกระบอกไม้ไผ่นั่นเอง นอกจากชนเผ่าฮานิแล้วนะคะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็ยังมีนักศึกษาจากชนเผ่าอื่นๆอีกมากมายเลย วันนี้หวังว่าทุกคนคงจะเต็มอิ่มไปกับวิวสวยๆของไร่นาขั้นบันได และความน่ารักของชาวบ้านชนเผ่าฮานิกันนะคะ